สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูคอนโดห้องสวยๆ อีกห้องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ Noble B19 นะทำเล location แบบว่าดีมากเลยนะครับ อยู่แบบใจกลางอโศกเลยนะครับ วันนี้พามาดูห้องแบบ two bedroom นะครับ พื้นที่มันประมาณ 60 ตารางเมตร แต่ว่ามีการจัดปรับปรุง layout มีการใส่ trick ของการดีไซน์ แล้วก็มีการใช้วัสดุที่น่าสนใจ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ โซนเข้ามานะ โซนเข้ามาโซนแรกเนี่ย ผมมีการทำตู้รองเท้าไว้ตรงนี้นะครับ แล้วในส่วนของตู้รองเท้าเนี่ย มันก็จะใช้หน้าบานก็จะเป็น เงานะ หน้าบานเป็นกระจกเงานะครับ ก็จะได้ดูตัวเองก่อนออกจากบ้านได้นะครับ ห้องนี้จะออกแนวแบบเท่ๆนิดนึงนะ ก็ถัดจากนี้ไปก็จะเป็นโทนสีเทานะ เป็นกระจกสีชาเทานะ อย่างอันนี้เป็นกระจกสีชาเทาแผ่นใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตกแต่งก็จะเป็นสีเทาๆ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ Living Room ค่อนข้างใหญ่นะ ผมว่า layout ห้องนี้ดี space พื้นถึงฝ้าเนี่ยมันประมาณ 3 เมตรอยู่แล้ว แต่ว่าพอเราได้ Living Room ใหญ่ๆเนี่ยจัดได้หลายอย่าง เดี๋ยวมาดูวิธีจัดกันนะครับ โซนแรกที่อยากให้เพื่อนๆดูนะ ก็คือโซนตรงนี้เลยตรงตู้ทีวีนะ ตู้ทีวีเนี่ยก็โจทย์ของเจ้าของห้องคืออยากได้ตู้ทีวีใหญ่ๆ ยาวๆนะครับ ก็จัดไปครับยาวเฟื้อยเลยนะครับ ก็คือเต็มผนังนะ แล้วเราก็มีการใช้หินอ่อน book mat นะครับ อันนี้มันเป็นหินอ่อนสีเทาแหละ ก็ book mat นี่ก็2 slab นะ ก็เป็นลายต่อกันเป็นตัว V นะครับ ลายนี่กว่าจะไปหามาได้นี่ เลือดตาแทบกระเด็นแต่ออกมาก็สวยนะครับ แล้วก็ลายเนี่ยมันก็จะวิ่งต่อลงมาถึง top ของหินอ่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นลาย V shape ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราเสริมความหรูด้วยการเพิ่มมีการเซาะฝ้าขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อจะให้หินอ่อนเนี่ยมันเหมือนมันวิ่งขึ้นไปสุดด้านบนนะ มันก็จะดู grand แล้วก็มีซ่อนไฟด้านบนด้วย มันก็ดูสวยขึ้นนะครับ ในขณะที่ตู้ทีวีนะก็จะเป็นตู้ที่ลอยจากพื้นขึ้นมา 15 เซนนะครับ พื้นข้างล่างเราก็จะซ่อนไฟ นะครับ แล้วพวกหน้าบานของตู้ทีวีเนี่ยเราก็ใช้กระจกสีชาเทานะครับ มันก็จะทำให้เหมือน top มันลอยอยู่ นะครับ ลอยจากพื้นขึ้นมา แล้วก็กระจกมันก็ช่วยทำให้ห้องมันดูกว้างนะครับ โจทย์ของห้องนี้คือโซนตรงนี้จะไม่ได้วางโต๊ะกินข้าว จะวางแค่ทีวีแล้วก็โซฟาใหญ่ๆนะ ทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็น่าสนใจนะครับ ฝั่งนี้ ก็เจ้าของเนี่ยมีเหมือนเป็น collector ระดับหนึ่ง เขาก็จะมีของสะสมนั่นนู่นนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นในพื้นที่ด้านหลังโซฟาเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นผนังเรียบๆนะครับ เราก็มีการทำออกมาเป็นตู้โชว์นะ อย่างตรงนี้เป็นตู้โชว์เต็มแนวเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตมันเป็นตู้โชว์หมดเลยนะครับ แล้วก็ใน detail ของตู้โชว์นะ เราก็จะใช้เป็นตู้โชว์กระจกนะ อันนี้มันจะคล้ายๆแบบตามร้านค้าอะไรเงี้ยที่เป็นตู้โชว์กระจกนะครับ แล้วก็ back หลังก็จะเป็นไม้สีเข้มนะครับ แล้วก็มีชั้นนะครับ ชั้นก็ยังเป็นกระจกสีชาด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมี LED ส่องลงมาทำให้ ชั้นต่างๆเนี่ยมันดูสวยเวลาวางของแล้วมันจะสวยนะแล้วชั้นนี่ก็จะเป็นปรับได้นะสามารถยกออกได้เผื่อจะวาง Bearbrick ตัวสูงๆเท่านี้ก็สามารถวางได้แล้วนี่ก็เป็นกระจกสูง เกือบถึงฝ้าเลยนะครับแล้วก็ใน detail อีกก็จะเป็นด้านข้างนะด้านข้างของตู้เนี่ยก็ยังเป็นกระจกด้วยนะมันเป็นกระจกเข้ามา2อันนะครับเพราะมันจะทำให้มุมมันเปิดของมันโชว์แล้วมันดูสวย นะครับแล้วก็ตู้ด้านล่างนะครับตู้ด้านล่างเนี่ยเนื่องจากเดี๋ยวเราจะมีโซฟามาวางเข้าไปใช่ไหมตู้ด้านล่างก็จะเป็นตู้ที่เป็นบานเลื่อนนะฮะเลื่อนออกมาก็จะเจอ ที่เก็บของนะครับก็เป็นเหมือน hidden แหละนะไหนๆก็ทำเป็นตู้แล้วก็ให้มันเก็บของได้ถึงด้านล่างแต่เวลาหยิบใช้อาจจะต้องกระเถิบโซฟานิดหนึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเก็บของอะไรไปบ้างนะครับในส่วนของครัวนะครับอันนี้ก็เป็นครัวที่โครงการเขาให้มานะครับแต่ว่าก็มีการอัปเกรดสเปคนิดนึงนะครับพวกแบบ backsplash ต่างๆเนี่ยเราก็ติดเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาวๆให้มีเพิ่มการเปื้อนตรงนี้ให้นะครับแล้วก็ที่ทำเพิ่มให้ลูกค้านะลูกค้าอยากได้ชั้นแบบดึงมาได้นะอันนี้ก็มีการใส่ชั้นที่สามารถดึงลงมานะครับหยิบเก็บของน้ำมันน้ำปลาอะไรมันก็ทำให้คือเพดานมันสูงใช่ไหมแต่ถ้าเจ้าของห้องเขาตัวไม่ได้สูงเขาก็ใช้วิธีดึงอันนี้ลงมาแทนนะครับอันนี้เราติดตั้งให้ต้อง2ชุดนะ นี่ ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ฝั่งนี้นะครับก็ มีการดึงลงมาได้นะก็เป็นการเพิ่มฟังก์ชันให้ครัวนะฮะอย่างมันไม่ได้เรื่องวัสดุอย่างเดียวมันเป็นเรื่องความสวยงามด้วย นะครับโอเค ถัดมานะครับถัดมามันก็จะมี walkway เพื่อจะเดินแจกไปที่ห้องนอนใหญ่นะแต่ว่าตรงนี้เดิมมันเป็นผนังนะครับเราทำการทุบผนังออกนะแล้วเราก็เปลี่ยนผนังเนี่ยให้มันกลายเป็นตู้นะฮะคือทุบผนังแล้วก็เราใส่ตู้เข้าไปแทนมันก็จะทำให้สามารถใช้ตู้จากฝั่งนี้ได้นะตรงนี้ก็เป็นตู้กึ่งๆเป็นตู้เสื้อผ้ามีลิ้นชักมีที่เก็บของเนี่ยนะครับแล้วก็พวกหน้าบานก็ใส่เป็นแนวแบบคลาสสิกนิดนึงเพราะว่าตรงฝั่งนี้ผนังแล้วก็บิ้วเป็นแนวคลาสสิกใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้มันมีโครงการเขามีทำเป็นเว้าเข้าไปอยู่แล้วนะครับพอเขาทำเป็นเว้าเข้าไปเนี่ยเราก็ทำตู้ให้มันเป็นตู้บนล่างเพราะว่าถ้าทำตู้เต็มหมดเลยผมว่าเดินเข้ามามันรู้สึกแคบนะครับแต่พอเราทำเป็นตู้แบ่งบนล่างเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกว่ามันมีพื้นที่โล่งๆตรงกลางซึ่งเราก็จะติดเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนเป็นท็อปหินอ่อนอะไรเงี้ยก็เอาไว้วางของจุกจิกได้ก่อนเข้าห้องนอนนะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้สำหรับส่วนของ living เดี๋ยวผมพาไปดูในห้องนอนกันนะครับ สำหรับในห้อง Master Bedroom นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่ทำตกแต่งเรื่องผนังเยอะหน่อย แล้วก็ใส่ฟังก์ชันเพิ่มหน่อยนะฮะ เข้ามาภายในห้องนะครับ โซนตรงนี้มันเป็นเว้าเข้าไปให้อยู่แล้วนะ ตรงนี้ก็เลยทำเป็นในส่วนของตู้โชว์ ให้กับทางลูกค้านะครับ ก็จะเป็นมีไฟสองฝั่งนะ แล้วก็ชั้นวางนี่ก็เป็นกระจกเงานะครับ ก็ล้อกับพวกตู้โชว์ข้างนอกเหมือนกัน อันนี้ก็อาจจะใส่น้ำหอมหรือ ปรับมาใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ ตู้ค่อนข้างเยอะนะฮะในฟังก์ชันแล้วนะครับ เราก็เดินเข้ามานะฮะ เราจะมีการทำในส่วนของตู้เสื้อผ้านะ ซึ่งตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันก็เป็นเหมือน section มันเป็น sectional ของห้องก็คือมันจะกั้นห้องให้โซนตรงนี้มันกลายเป็นโซน closet นะครับ อย่างตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็ใช้บานเลื่อนนะ เพราะว่าตู้เสื้อผ้าขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ เราใช้บานเลื่อนนะครับ แล้วเราก็ทำ ตู้นะครับมีราวแขวนข้างบนก็เก็บแบบกระเป๋าเดินทางใหญ่ ๆ ได้ พวกตรงนี้ก็เป็น ลิ้นชักอะไรเงี้ยนะครับ ก็เก็บของชิ้นใหญ่ ๆ ได้นะก็เป็นบานเลื่อนทั้งสองอันเลยนะครับ แล้วก็เป็นกระจกชานะครับ มันจะได้มองเห็นข้างในด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราก็จะมีโต๊ะแต่งหน้านะครับ ในส่วนของโต๊ะแต่งหน้าเนี่ยเราก็มีไฟแต่งหน้าให้ด้วยนะครับ ก็จะมีไฟแต่งหน้าไว้ข้างหลัง แล้วก็ตัวโต๊ะแต่งหน้าก็จะมีลิ้นชักนะครับ แล้วก็จะมีตู้ด้านข้างนะที่สามารถจะเก็บของที่เราใช้ประจำได้อีกนะครับ ก็พยายามใส่ฟังก์ชันนะฮะ คือห้องนอนมันขนาดกำลังดีก็ใส่ฟังก์ชันให้มันเยอะหน่อย แล้วก็ทำให้มันทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะ ห้องน้ำให้ดูคร่าวๆ ห้องน้ำเนื่องจากว่า 2 ห้องนอนเนี่ยมันเป็นห้องที่อยู่หัวมุมนะ ห้องน้ำก็ได้แสงธรรมชาติด้วยนะ มีแสงธรรมชาติ แต่ตรงนี้ก็ต้องติดมู่ลี่เพิ่มให้ลูกค้านะครับ นี่ก็เลือกมู่ลี่เป็นแบบมู่ลี่ที่มันโดนน้ำได้นะ แล้วก็เป็นสีดำก็ดูเท่ๆดี แล้วก็มีโซน shower มีอะไรนะฮะ นี่ก็จะเป็น basic ของห้องน้ำนะครับ ถัดมานะก็จะเป็นโซนของภายในห้องนอนละนะครับ ภายในห้องนอนเนี่ย เนื่องจากว่ามันมีการกั้น section ด้วยตู้เสื้อผ้าใช่ไหมในห้องนอนมันก็จะเป็นสัดส่วนนะครับ อย่างการตกแต่งภายในห้องนอนเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของหินนะ อันนี้เป็นกระเบื้องนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นกระเบื้องแต่เป็นกระเบื้องที่ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะ ก็เป็นกระเบื้องชิ้นแบบสูง2เมตร78อ่ะก็เกือบจะ3เมตรละนะครับ แล้วเราก็เอากระเบื้อง 2 แผ่นที่มันต่อลาย book match ได้นะครับ มาต่อกัน แล้วก็มีในส่วนของกุ้นนะครับ มีหินดำมาคิวน่าเนี่ยมากุ้น เพื่อจะเพิ่ม layer ให้มันมีไฟสาดมาด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็พยายามทำให้มันเก๋นะครับ แล้วก็ด้านหลังของตู้เสื้อผ้านะ ถ้าจำกันได้ ตรงนี้มันเป็นตู้เสื้อผ้าใช่ไหม ก็เราก็ยังทำเป็นตกแต่งเป็นบัวลูกฟักอะไรเงี้ย แล้วก็มีแบบเรื่องของไฟนะเผื่อหัวเตียงนะครับ ก็ไอ้ไฟที่ซ่อนไว้ตรงดำมาคิน่าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนไฟหัวเตียงไปด้วยนะ เพราะพื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้เยอะมาก ถ้าวางเตียง king size อะไรเงี้ยมันอาจจะเกือบเต็มพื้นที่เลย นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าต่างนะที่นี่ก็ได้หน้าต่างบานใหญ่นะก็เป็นสเปคของทาง Noble เขาแหละนะครับได้หน้าต่างบานใหญ่ก็จะทำให้ห้องมันดูโปร่งดูโล่งขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านปลายเตียงฮะปลายเตียงเนี่ยก็จะเป็นผนังบัวลูกฟักเหมือนกันนะครับตรงเนี้ย owner เขาอยากจะติดทีวีใช่ไหมดังนั้นไอ้ตัวลูกฟักก็เลยจะต้องล้อกับเรื่องของทีวีให้มันเป็นช่องใหญ่ๆเอาไว้นะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้สำหรับห้องนอนใหญ่นะฮะตามผมมาเดี๋ยวไปดูห้อง ที่2กันนะครับอย่างที่บอกว่าห้องที่2เรามีการทุบกำแพงแล้วก็เปลี่ยนเป็นตู้นะมาดูกันว่าห้องที่2เป็นยังไงนะครับ ในส่วนของห้องนอน2นะครับจริงๆตอนนี้ฟังก์ชันเนี่ยมันถูกปรับมาเป็นห้องทำงานนะอย่างตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงานกึ่ง work from home นะครับใน detail การออกแบบเนี่ยถ้าเพื่อนๆจำได้ฝั่งเนี้ยมันจะมีตู้ใช่ไหมเพราะเรามีการรื้อกำแพงที่อยู่ตรงนี้ไปนะพอเรารื้อกำแพงเสร็จเนี่ยเราก็ทำตู้มาแทนนะครับแต่ว่าตู้เนี่ยมันก็เป็น2หน้านะตู้ฝั่งหนึ่งเข้าทางตรงทางเดินข้างนอกอีกตู้ฝั่งหนึ่งเป็นตู้โชว์นะครับก็พยายามใส่ให้ผนังเปลี่ยนผนังให้มันกลายเป็นฟังก์ชันของตู้กั้นห้องนะครับแล้วก็ในส่วนของตู้โชว์เนี่ยมันจะอยู่ข้างโต๊ะทำงานนะตรงนี้จะเป็นโต๊ะทำงานดังนั้นพอตู้โชว์วางตรงนี้ของมันก็สวยนะครับแล้วดีไซน์ตู้โชว์เราก็เหมือนตู้โชว์ที่อยู่ที่ตรง living room นะก็จะเป็นกระจกสีชามองเห็นด้านในนะครับแล้วก็เป็นแบบกระจกเข้ามุมมาเลยนะครับพวกชั้นด้านในนะ ชั้นด้านในก็ยังเป็นชั้นกระจกเหมือนกัน นะครับแล้วก็ใส่ความเท่ด้วยการ back พวกข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นไม้สีเข้มนะครับแล้วก็มีไฟ LED สาดลงมาด้านล่างของชั้นนะก็เป็น detail ชั้นนะครับอันนี้มันเป็นชั้นเหมือนชั้นโชว์แหละอันนี้ก็คุยกับช่างแล้วก็ใช้ detail ของพวกตู้ที่ทำแบบตู้โชว์ร้านค้าอะไรเงี้ยตู้โชว์ศูนย์โซนี่ศูนย์ซัมซุงอะไรมันก็มีตู้โชว์แบบนี้นะครับก็ใช้ fitting ใช้พวกนั้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของในห้องนะในห้องก็พยายามจะใส่ความเท่ๆไว้ก็จะมีแบบไม้ซี่ๆอยู่ตรงทางเข้าให้มันดูมีเหมือนบิ้วอารมณ์ให้มันมีความเท่นะครับแล้วก็พวกตรงนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์นะที่ตัดกุ้นด้วยคิ้วสแตนเลสสีดำนะครับก็เหมือนกัน2ฝั่งนะแล้วก็อย่างพวก detail ของด้านบนฝ้าอะไรเงี้ยบนฝ้าเราก็จะมีการทำฝ้าหลุมแล้วก็กุ้นเป็นสีดำหน่อยมันก็คือจะทำให้ห้องนี้มันดูมีความเท่นะผมว่าถ้าวางเฟอร์นิเจอร์โต๊ะแบบที่มันปรับขึ้นปรับลงได้วางแบบ gaming chair หรือ ergonomic chair นิดนึงโซนตรงนี้มันก็ดูสวยและดูเท่แต่แขวนรูปหน่อยนี่ก็แล้วแต่ owner ละนะครับก็น่าจะประมาณนี้สำหรับห้องนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอก ครับทั้งหมดนั่นก็คือห้องที่ Noble B19 นะครับผมว่า ห้องนี้มี lesson learn หลาย ๆ อย่างนะอย่างเช่น ส่วนที่ผมว่าเด่นเลยก็คือหิน book mat นะครับพวกวัสดุที่เป็น book mat เนี่ยอย่างแผ่นเนี้ยผมก็ ขี่ไปดูที่ปทุมเลยนะอันนี้ก็ไปดูของจริงมาก่อนว่าแผ่นมันค่อนข้างใหญ่ค่าใช้จ่ายของแผ่นนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะก็ไปดูด้วยตาก่อนว่ามันสวยนะก็พยายามเลือกลายที่มันแบบ book mat จริงๆก็ผลออกมา happy ดีนะครับเรื่องที่1อย่างเรื่องที่2ก็จะเป็นพวกอย่างตู้โชว์ในที่เนี่ยผมว่ามันก็เป็นตู้โชว์ที่สวยดีนะเป็น detail ตู้โชว์ที่แบบมีซ่อนไฟเป็นกระจกมองได้จากด้านข้างมองได้จากด้านหน้าอะไรเงี้ยมันก็เป็นของที่ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่3ก็คืออย่างในห้องนอนเนี่ยก็มีการใช้แบบกระเบื้องแผ่นใหญ่ๆมาทำ book mat อีกนะครับมันก็เป็นวัสดุที่ก็ต้องไปหามาก็ต้องไปคุยกับคนนู้นคนนี้หา sourcing มาแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาผมว่าโดยรวมๆมันก็ดูเป็นห้องที่กลมกล่อมดีนะครับมันดูเข้ากันดีเหมือน ถ้าเป็นสไตล์ของคนที่อยู่ตรงนี้มันก็ดูเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับที่เหลือก็เหลืออยู่ที่ว่าจะเอาเฟอร์นิเจอร์ลอยอะไรมาวางซึ่งจริงๆแล้ว owner ก็จะมีคิดไว้แล้วว่า เฟอร์ลอยอะไรที่จะมาวางนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะถ้าใครชอบผลงานของทาง whyibuy นะยังไงก็ลองติดต่อลอง contact เข้ามาได้ตามชื่อตามเบอร์ตาม Line ID อะไรที่ให้ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้แล้วกันนะครับ ติดตามผลงานยังไงทุกๆอาทิตย์จะพยายามอัปเดตห้องใหม่ๆให้นะครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ